สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยกับศึกรบสะท้านสวรรค์และวันนี้จะเป็นตอนที่ 41 ถึงตอนที่ 45 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย มู่เฉินมันอันตรายนะ เจ้ายังมีจิตวิญญาณเพียงแค่ขั้นขึ้นวิญญาณเท่านั้น ปล่อยให้ข้า ข้าสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ เรื่องนั้นถ้าอย่างนั้นปล่อยให้ข้าจัดการเถอะ ท่านพี่มู่ช่างเหมือนกับแสงแห่งความหวังซะจริงๆ เขาช่างเกิดมาเพื่อเป็นไอดอลซะจริงๆ เจ้าเด็กบ้าหัดดูสถานการณ์ซะบ้าง พวกเจ้ามัวยืนรออะไรอยู่ รีบๆเก็บผลหยกสวรรค์มาสักที อย่าทำให้การเสียสละของน้องมู่ต้องเสียเปล่า ไปเลยพวกเราไปเก็บมันกันเถอะ ขอให้เจ้าปลอดภัยนะมู่เฉิน มันสามารถไล่ตามข้ามาได้ขณะที่ข้าใช้ความเร็วระดับนี้ ถึงแม้ว่ามันจะตัวใหญ่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ ฟุบ เจ้าจ๋อเอ้ย ข้าอยู่ตรงนี้ เจ้าจ๋อโง่ ไม่ถูกข้าหรอกแบล แย่ละ ฮ่าเกือบไป ข้าคงไม่โชคร้ายไปกว่านี้หรอกนะ หวังว่าข้างหน้าจะไม่มีสัตว์อสูรที่ดุร้ายตัวอื่นๆอยู่อีก แรงกดดันนี่มัน สัตว์อสูรระดับสูงอย่างนั้นเหรอ ตาย แบบนี้ข้าตายแน่ เอ๊ะ พยัคฆ์มังกรเขาเดียว สัตว์อสูรวิญญาณระดับสูง มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ทำไมมันถึงตัวเล็กแบบนี้ล่ะ ดูเหมือนว่าหินที่เจ้าราชันวานอนโลกันที่โยนใส่ข้าเมื่อคู่นี้ จะไปโดนเจ้าพยัคฆ์มังกรเขาเดียว เจ้าพยัคฆ์มังกรเขาเดียวก็เลยกลับมาแก้แค้นสินะ มันไม่ใช่เรื่องของข้าสักหน่อย มันเป็นถึงสัตว์อสูรวิญญาณระดับสูงมาสู้กับราชันวานอนโลกันสำหรับมันคงจะเป็นเรื่องง่ายแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นข้าจะถือโอกาสนี้หนีไปจะดีกว่า เอ๊ะ สถานการณ์แบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้ สัตว์อสูรวิญญาณระดับสูงแพ้งั้นเหรอ เจ้าพยัคฆ์มังกรเขาเดียวมันตายแล้วงั้นเหรอ เอ๊ะ ชักจะไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วล่ะสิ แบบนี้ ดูเหมือนว่าข้าจะไม่มีตัวเลือกอื่นนอกจากข้าต้องทุ่มสุดตัวแล้วสินะ ชิง เอื้ออาเฮ้อ ข้าไม่ให้เจ้าเอาชีวิตข้าไปง่ายๆหรอกนะ กระบวนท่ามรณะไร้ขอบเขต ย่า เอ๊ะ เพียงแค่กระบวนท่ามรณะไร้ขอบเขตราชาวานอนโลกันถึงกับกลัวเลยงั้นเหรอ พยัคฆ์มังกรเขาเงิน ลิงนั่นเพ่นหนีไปแล้ว งั้นเจ้าตัวก่อนหน้านี้ก็เป็นแค่พยัคฆ์มังกรที่ยังไม่โตเต็มที่ของสัตว์อสูรระดับสูงอย่างนั้นเหรอ บ้านะ ลิงนั่นตายแล้ว พิง มันคือแม่ของเจ้านั่นสินะ ข้าสงสัยจัง มู่เฉินกำลังทำอะไรอยู่นะ นั่นแหละ นั่นแหละ สูงอีกนิด สูงอีก นั่นแหละ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ นี่เจ้าไม่เห็นหรือยังไงว่าข้ากำลังกุ้มใจอยู่นะ ท่านพี่มู่จะปลอดภัยอยู่ไหมนะ ข้าขอให้ปลอดภัยดีเถอะ ข้าหวังว่าน้องมู่เฉินจะกลับมาเร็วๆนะ และเหมือนฝนจะเริ่มตกแล้ว ว้าว เหมือนกับที่พี่พูดไว้เลย ฝนเริ่มตกแล้ว ทุกๆคนเร็วเข้ามันจะลำบากนะ เวลาเคลื่อนไหวในป่าที่เวลาฝนตกนะ ข้าคิดว่าพวกเราควรจะกังวลเรื่องอื่นมากกว่านะ หา เรื่องอะไรเหรอ ก็ถ้าฝนตกมันจะปลุกเจ้าลิงพวกนั้นให้ตื่นยังไงล่ะ ไม่นะ ข้าลืมเรื่องนี้ไปเลย จิ๊กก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 ิ๊กทำไมข้ารู้สึกว่ามันคลั่งกว่าตอนแรกซะอีก หรือว่าพลังของดินจะทำให้มันเป็นแบบนี้ หลบไปซะ ถ้าเจ้ากลัวก็ไม่ต้องเข้ามาขวางทางข้า ตอนนี้เจ้าขวางทางข้าอยู่นะ จะหนีไปก็หนีไปเถอะ ถ้าหากเจ้ากลัวนะ ตอนนี้พวกเราไม่มีทางเลือกแล้ว รีบๆเก็บผลหยกสวรรค์มาซะ พวกเราจะปกป้องเจ้าจากวานรพวกนี้เอง พวกนักเรียนรีบๆถอยไปก่อนเลย น้องชายมู่อุตส่าห์ไว้ใจข้าทั้งที ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าเป็นอะไรไปแน่ อย่ามาดูถูกข้านะ โรงเรียนของพวกเราไม่ได้กระจอกอย่างที่พวกเจ้าคิดหรอกนะ ใช่แล้วละ ใช่แล้วละ พวกเราจะต่อสู้ไปด้วยกัน เอ๊ะ ดูข้างหลังนั่นสิ เหมือนว่าเจ้าลิงพวกนั้นจะยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลยนะ มันกำลังเจออะไรอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ มันหันหลังกลับไปหมดแล้ว พวกเจ้าช้าก่อน ดูนี่ซะ นั่น ท่านพี่มู่ น้องมู่เฉิน น้องชายมู่ ขอโทษที่ให้รอนะทุกๆคน ข้าได้แก่นแท้ดวงวิญญาณของราชันวานรโลกันมาแล้ว นี่ไง